สวัสดีเราชื่อตู่เมื่อก่อนเราเป็นแค่ทหารโง่ๆเดี๋ยวนี้เราเป็นนายกเพราะว่าเราเปลี่ยนมาใช้ iPhone
สวัสดีเราชื่อโอนะเราเปลี่ยนมาใช้ iPhone แล้วเรา
เว้ย
เราแรกๆอ่ะแรกๆเราก็เล่น valorant กากมากเลยแถมเราก็ไม่มี skin แต่พอเราแบบมาใช้ iPhone เรามี skin แล้วเราก็เล่น valorant โหดมากหวัดดีเราชื่อบวยหัวคอสนะ เราเปลี่ยนมาใช้ iPhone
เอ้ยเราต้องสร้างห้องแนะนำตัวใหม่แล้วเว้ย
เอ้ยกูว่ามึงโยนทิ้งไปเลยแบบชื่อบอสชื่อโดอายุ18 12ขวบไอ้ยี่มึงปาทิ้งไปเลยเว้ยมึงเปลี่ยนมาแรกๆมึงต้องแบบเกิดก่อนเว้ยว่ากูทำเหี้ยอะไรมา มึงต้องแบบว่า แรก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 อ่ะเราแบบห่ำไม่ถอกเลยแต่พอเราเปลี่ยนมาใช้ไอโฟนอ่ะในการถอกห่ำอ่ะ ห่ำเราก็ใหญ่มากเลย ตอนนี้เราชื่อเซฟ เราชื่อเซฟเราใช้ไอโฟนในการถอกห่ำ
ยังไงวะ
พ่อเออเว้ย
เฮ้ยมึงเลิกบ้าไอ้ขอร้อง
สวัสดีเราชื่อโอนะเราเปลี่ยนมาใช้ iPhone แล้ว
ไอ้เหี้ยคลิปนี้มึงอาจจะไม่ได้ลงก็ได้
เฮ้ยมึงไอเซฟมึงลองเปิดไมค์ดิแล้วมึงพูดเหมือนที่แบบมึงทำอ่ะแบบแรกๆเราเอ้ยแรกๆเราห่ำเราไม่ถอกเลยแต่พอ
แรกๆเราเล่น valorant กากแต่พอเราเปลี่ยนมาใช้ iPhone เรายิงโหดมากเลยสวัสดีเราชื่อเซฟเราเปลี่ยนมาใช้ iPhone พูดไปแล้วพี่
คือมึงต้องพูดแบบนี้เว้ยแรกๆเราก็เป็นสามัญชนธรรมดานะแต่ตอนเนี้ยเราเป็นกษัตริย์แล้ว
ใช่ไอ้วันนี้เราชื่อคิงนายเราเปลี่ยนมาใช้ iPhone
มึงเจอ Chamber one tap
อันนี้ผ่านไป3แล้วนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเย็นแม่มึงเลิกคุยกับกูดิไอ้ Chamber one tap กูเนี่ยไอ้เหี้ยป้าลง
เพราะว่ามันรู้เพราะไงรู้ไหมเพราะมันใช้ iPhone
ท่านสมาชิกชมรมคน
เราไม่เคยเล่น valorant ชนะมาก่อนที่ชนะเมื่อกี้เพราะว่าเราเปลี่ยนมาใช้ iPhone สวัสดีเราชื่อเซฟเราเปลี่ยนมาใช้ iPhone
เริ่ม
พอใจแล้ว
เริ่มว่าร้องไอ้เหี้ยไอ้สัส
iPhone
บ้าหมดแล้วไอ้เหี้ย
สวัสดีเราชื่อตู่เมื่อก่อนเราเป็นแค่ทหารโง่ๆเดี๋ยวนี้เราเป็นนายกเพราะว่าเราเปลี่ยนมาใช้ iPhone
เฮ้ยมึงหยุด มึงอยากเข้าคุกถูกไหมไอ้เหี้ยมึงบอกกูดิไอ้สัส มึงบอกกูทีว่ามึงอยากเข้าคุกมาก
แค่ไหนกันเชียววะ
รู้เรื่องรู้เรื่อง
เรื่องกระเบื้องร้าว
One enemy remaining.
เพราะมึงไม่ได้ใช้ไอโฟนมึง
เราชื่อเซฟเราเปลี่ยนมาใช้ iPhone
แรก
ว่าพี่ตอนนี้คือตอนนี้ไอ้เฮียเจ็ตไม่คุยกับพวกผมเลยเว้ย
แรกๆห่ำเราก็เล็กมากเลยพอเราใช้ไอโฟนแล้วเรารู้สึกว่าของเราใหญ่ขึ้น สวัสดีเราชื่อบอสเราใช้ไอโฟนในการหั่นห่ำตัวเองให้ห่ำใหญ่ขึ้น โอ้ ใน site ที่
รู้ไหมรู้ทำไมกูยิงได้
เพราะมึงใช้ไอโฟน เออใน site กองเขียว ซ้ายน็อต นั่นแหละ สวย
อุ้ย
นะ เอามึงต้องใช้ไอโฟนมึงถึงยิงกันแค่แบบนี้ไอ้เหี้ย
ที่กูโหดเพราะกูใช้ไอโฟนยังไงล่ะ
เฮ้ยถ้าแบบไม่ฝากบอกใช้ไอโฟน
เฮ้ยเนี่ยเราเล่นตั้งนานเราไม่โหดเว้ยแต่พอเราพูดถึงไอโฟนเราโหดเฉยเลยเว้ย
เออว่ะไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงคิด
เพราะว่าเราโฆษณาไอโฟนไง
เออไม่มีใจเหี้ย
ไอ้เหี้ย
ออฟไอโฟน
ไม่ได้สักบาทไอ้เหี้ย
ไอสัตว์ไม่จำเป็นเพราะว่าเราใช้ไอโฟน
ไม่เย็ดแม่ปากพูดถึงไอโฟนเนี่ยมือใช้ Android ไอ้สัตว์เอ้ยโคตรเหี้ยเลยไอ้สัตว์
ไม่ใช้อะไรต้อง ไอโฟนต้องเข้ามาให้กูแล้วล่ะ
เมื่อก่อนเราก็กินข้าวไม่อร่อยนะแต่ตอนนี้เรารู้สึกกินข้าวอร่อยทุกครั้งเลยสวัสดีเราคิดโดเราเปลี่ยนมาใช้ไอโฟน
ไอ้เหี้ยมึงใช้ไอโฟนคุกข้าวแดกเหรอไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงรู้จักหม้อหุงข้าวไอโฟนหรือเปล่าไอ้สัตว์
มึงใช้ไอโฟนคุกข้าวแดกเหรอไอ้เหี้ย
เมื่อกี้มันอยู่การ์เด้นนี่
ใช่การเด้น
กูขอเหอะขอเหอะขอเหอะน็อตขอเหอะ ไอ้น็อต น็อต
เฮ้ยมึงใช้ไอโฟนมึงหวั่นอะไร
เออว่ะ
ลม สวัสดี แต่ก่อนเราก็เป็นคนรักหมานะแต่ตอนนี้รู้สึกเราอยากยิงหมา
มึงเอา skill เหี้ยอะไรเหรอ
เราชื่อเต้เราเปลี่ยนมาใช้ไอโฟน
ไอ้เหี้ยอย่า
รอดได้ไงเนี่ย
กูไม่รู้เลย
บายบอส
เพราะว่ากูใช้ไอโฟนกูเลยไม่ตายไอ้เหี้ย
จับหนึ่ง
One enemy remaining.
โดนจับมีด เมเล เมเล ยิง
อ้าวเป็นไรวะเข้าอยู่นี่
ไอ้เหี้ยกูจะไอ้เหี้ยกูหลอกเขาไปแล้วอ่ะ
Defenders win.
อะไรวะเฮ้ยคำอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยคำไหนอ่ะ ไอ้เหี้ยเอาไม่ไอ้เหี้ยไม่ทันกูไม่ทันน่ะ กูไม่ทัน
ไอสัตว์มึงก็ยอมคัดลอกไว้
ไอ้เหี้ยกูกดไม่ทัน กูกดไม่ทันไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
สวัสดีครับพี่ทีมงานพรฮับครับผมอยากทำคลิป โป๊กับพี่ทีมงานนะครับผมอยากติดต่อกับพี่ทีมงานนะครับผมต้องทำยังไงบ้างครับนี่ผมตัวจริงนะครับผมตัวจริงนะครับพี่ครับ